สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รับชมทางช่อง YouTube นะครับ ตามฮอยอารยธรรมนะครับ วันนี้วันโกนนะครับพี่น้อง วันนี้วันโกนครับ เตรียมดอกไม้นะครับ ไหว้พวงมาลัยครับพี่น้อง อันนี้องค์ปู่โสมครับ อยู่หน้าตำหนักนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมครับ ว่าแต่ละมื้อนะครับ ในส่วนของวันโกนนี่ เฮาจัดเตรียมอันไหนแน่นะครับ ขึ้นถวายขึ้นไหว้นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ดอกไม้เราจะจัดเตรียมนะครับ ขึ้นทุกวันโกนนะครับพี่น้อง ขึ้นทุกวันโกน แล้วก็หลังจากวันโกน 2 มื้อหรือ 3 มื้อก็มาเอาลง มาเอาออกนะครับ เพราะว่าคันบ่เอาออกมันเหม็นนะครับ นี่เด้อพี่น้องครับ นี่ให้เบิ่ง ผลหมากรากไม้ ขนม มะพร้าวครับ หมากพลู บุหรี่ ยาพันครับ น้ำชา ขนม นมเนยนะครับ น้ำแดงนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง พานบายศรีนะครับ นี่พานดอกไม้ บุญ น้ำแดง น้ำสะอาด น้ำบริสุทธิ์
เปิดแอร์อยู่ติเลย
นะครับ
เปิด
เอาเปิดให้มันนั่นซื่อๆ ให้มันทำงานให้มันนั่นซื่อๆ
แจกันดอกบัวนะครับพี่น้อง
เปิดกระติดส่วนตัวเห็นน่ะ
หน้าของเรานะครับ เราจะจัดเตรียมนะครับ ของแต่งไหว้ทุกวันโกนครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้อยู่ในบริเวณตำหนักนะครับ อันนี้จะเป็นนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นบายศรี บายศรีนี่ บายศรีคายอ้อนะครับ วันที่ 10 นี่เฮาสิเดินทางไปกรุงเทพมหานครครับ ก็จะนำบายศรีอันนี้แหละนะครับ
ให้พวกดารา
ไปให้ซุมดารา ซุมเขาเจ้ามาอีหยังก็มาแคสติ้งติ
มาแสดง
มาแสดงนะครับ
แสดงด้วยตัวแสดงว่า
นี่นะครับ นี่ล่ะสิเอานี่ล่ะ
ตัวเรื่อง
วางตัวเรื่อง วางตัวแสดงนะครับ ก็สิเอานี่ล่ะ บายศรีอันนี้ล่ะ เบิ่งแล้วขลังเด้พี่น้องครับ นี่ ผู้ลางคนมาเห็นแล้วขนลุกพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ บายศรีนะครับ บายศรีคายอ้อนะครับ วันที่ 10 สิเดินทางไป คันสิขึ้นเครื่องมันก็ขึ้นเครื่องบ่ได้เนาะ ก็สิขี่ใส่
หมอลำเราขึ้นได้อยู่
เอาขึ้นเครื่องก็เอาขึ้นบ่ได้แล้วนะครับ ก็เลยสิต้องใช้รถบรรทุกไปตัวมัน
แต่ใส่รถเนี่ยก็ต้องเฮ็ดสองตอนเด้ออันนี้เอาออก ตอนนี้เอาออกไม่ค่อยได้ไปได้ เพราะว่าอันนี้มันเฮ็ดสองตอนอยู่แล้ว
ใส่กระบะไปก็บ่ได้ต้องรถที่มีขอบมีทรงเร่งเขาเจ้าเอิ้นเนาะบ้านเฮา
นี่แหละเขาเรียกว่าแกนหลักพระพุทธศาสนาคือเสาอโศกเสาอโศกอยู่เมืองประเทศอินเดีย นี่เขาว่าพวก พระพุทธศาสนาพวกชาวใดก็แล้วแต่เขาจะมาหุ้มล้อมอยู่ในเสาอโศกเพราะฉะนั้นคนจะไหลไปเสาอโศกของพระพุทธเจ้า อันนี้เราก็ได้เป็นเสาแล้วก็เอา นาคานาคราชทั้งสี่ทิศมาปกปักรักษาดูแล ผู้ใด
นี่ นะครับพี่น้อง
นั่นเขาก็เรียกได้ว่าไปหากินทั้งใดก็ มีแนวดีๆดูแล
แม่ก็เปิดประตูไว้มันดอกไม้มันไปเปิดปิดไป
ทุกวันโกนก็จะทำแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง
อันนี้ขนม
ขนมนมเนย
น้ำแดงน้ำแดงน้ำนมสด ถวายกุมารเลี้ยงกุมารอยู่นี่กุมารหลาย มีแต่มาซอย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กุมารมากวนได้หน่อยบ่เอา กุมารเพิ่นก็มี ฤทธิ์เดชอยู่เด้อล่ะกุมารนี่ก็ได้ โดยเฉพาะ อากาศหน้าข้าเนี่ยไวแท้ๆ อากาศหน้าข้าเนี่ย ไวกับผู้ใดมาบ่นนี่อย่างนั้นสิ หอเหินเดินอากาศ ไวๆโลด นี่ก็ หน้าข้านาคราช สีตระกูลเก่าสายย่านอยู่ ร่วมอยู่ทำเดียวกัน อันนี้ก็คือ ให้ฮู้ว่านาคานาคราช มีตระกูลใดแน่ บอก FC ผู้ใดอยู่ใกล้วัดบางปิงวันที่10
วันที่10นะครับ
วันที่10วันที่11ไปยกเตียงตั้งโต๊ะซอยแน่
เราจะเดินทางวันที่เท่าไหร่วันที่9
เอาก็ไปวันที่10นี่ล่ะ
ไปวันที่10ดิ
วันที่10ไปฮอดบ่ายเขาก็
ฮอดบ่ายๆนะครับ
ย่ามซองเขาก็ตั้งโต๊ะ เอาของขึ้นแล้วก็ทำพิธีบ่เกิน10 โมงก็แล้วเพราะว่ากำหนดแค่นั้น ดาราเขาเสียน
อย่าว่า10 โมงเขาสิออกจากโมงจังสิฮอด10 โมง
เขาเดี๋ยวจะโมงมาสั่น
สิบ่ออกแต่ตี 5พุ่นติ
บ่แล้ว แต่ย่ามเช้าย่ามใดหลีกรถ10 ล้อสิ เขาสิไปประมาณจัก เพราะเท่านั้นน่ะไปจัก 6 โมงเช้าซะไป ไปฮอดพุ้นก็สิบ่าย บ่ายแล้วแลงๆ เฮาก็ขนของเตรียมหยังไป ของเฮาก็เอาไป พออยู่พุ้นเฮาอยู่แล่นหาว่าได้ขาดอีหยัง เมื่อวานนี่ก็ไปเอาของอยู่โดมเขา
นี่แหละพี่น้องครับ สิ่งที่เฮ็ดทุกวันโกนนะครับ
วันที่ 10 นี่ เขาก็ให้ไปนอนอยู่พุ้น เขาสิจองที่พักให้ วันที่ 9 วันที่ 9 โจก็สิมาพี้
มาไส
โจเขาสิมานั่นโรงพยาบาล เขาสิพาลูกแฝดออกเด้ วันที่ 9 เขาได้มื้ออยู่
แฝด
อ๋อ
ฮะ
แฝด
ผู้ชายผู้หญิง
แฝดผู้ชาย
แฝดชาย
เขาคือเรียกไก่
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเสด็จ
สวัสดีค่ะ
ได้แฝดผู้ชาย
เนี่ย เอา ก็ว่าดีแหละ
เอา เขาเฮ็ดเอาเนาะ เขาซื้อเอาเด้
เออ ขนาดเราซื้อเอา
เขาฝังคลิป
ว่าอย่างมันว่าแฝดจักเทื่อมีแต่ว่า
เขาฝังคลิปฝังหยังเอา
ซื่อเพิ่นม่วนๆ เพิ่นตั้งซื่อ
กินข้าวไป ลูกแฝด
กินข้าวไป กินข้าวไป กินข้าวกับส้มผักเสี้ยน มีแนวกิน
อันนี้เศียรพ่อ
กินข้าวกับน้ำส้มผักเสี้ยน แซ่บแซ่บ
ผมว่าเสี้ยนอันแจ่วบองเนี่ย กินไป บ่กินก็ไปหากิน
โอเคนะครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ กำลัง มาทีนี้เขาก็สิได้ไหว้พระสวดมนต์กันนะครับผม
โอ้ย
บ่สบายว่ะ
8 มื้อเนาะ